ลัทธิอื่นไม่รู้จักเรื่องอัตตวาทุปาทาน ภิกขุทั้งหลาย อุปทานมีสี่อย่างเหล่านี้ สี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ กามุปาทาน ความถือมั่นในกาม ทิฏฐุปาทาน ความถือมั่นในทิฏฐิ ศีลัพพตุปาทาน ความถือมั่นในศีลพรต อัตตวาทุปาทาน ความถือมั่นในวาทะว่าตน ภิกขุทั้งหลาย มีสมณพราหมณ์บางพวก ซึ่งปฏิญาณตัวว่าเป็นผู้กล่าวการรอบรู้ซึ่งอุปทานทั้งปวง แต่สมณพราหมณ์เหล่านั้นหาได้บัญญัติการรอบรู้ซึ่งอุปทานทั้งปวงโดยชอบไม่ คือเขาบัญญัติได้แต่การรอบรู้ซึ่งกามุปาทาน แต่ไม่บัญญัติการรอบรู้ซึ่งทิฏฐุปาทาน ไม่บัญญัติการรอบรู้ซึ่งศีลปตุปาทาน และไม่บัญญัติการรอบรู้ซึ่งอัตตวาทุปาทาน ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่รู้จักฐานะทั้งสามเหล่านี้ตามที่เป็นจริง เพราะเหตุนั้น สมณพราหมณ์เหล่านั้น ทั้งที่ปฏิญาณตัวว่าเป็นผู้กล่าวการรอบรู้ซึ่งอุปทานทั้งปวง ก็หาได้บัญญัติการรอบรู้ซึ่งอุปทานทั้งปวงโดยชอบไม่ คือเขาบัญญัติได้แต่การรอบรู้ซึ่งกามุปาทาน แต่ไม่บัญญัติการรอบรู้ซึ่งทิฏฐุปาทาน ไม่บัญญัติการรอบรู้ซึ่งศีลพตุปาทาน และไม่บัญญัติการรอบรู้ซึ่งอัตตวาทุปาทาน ภิกขุทั้งหลาย มีสมณพราหมณ์อีกบางพวก ซึ่งปฏิญาณตัวว่า เป็นผู้กล่าวการรอบรู้ซึ่งอุปทานทั้งปวง แต่สมณพราหมณ์เหล่านั้นหาได้บัญญัติการรอบรู้ซึ่งอุปทานทั้งปวงโดยชอบไม่ คือเขาบัญญัติได้แต่การรอบรู้ซึ่งกามุปาทาน และบัญญัติได้แต่การรอบรู้ซึ่งทิฏฐุปาทาน แต่ไม่บัญญัติการรอบรู้ซึ่งศีลพตุปาทาน และไม่บัญญัติการรอบรู้ซึ่งอัตตวาทุปาทาน ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่รู้จักฐานะทั้งสองเหล่านี้ตามที่เป็นจริง เพราะเหตุนั้น สมณพราหมณ์เหล่านั้น ทั้งที่ปฏิญาณตัวว่า เป็นผู้กล่าวการรอบรู้ซึ่งอุปทานทั้งปวง ก็หาได้บัญญัติการรอบรู้ซึ่งอุปทานทั้งปวงโดยชอบไม่ คือเขาบัญญัติได้แต่การรอบรู้ซึ่งกามุปาทาน และบัญญัติได้แต่การรอบรู้ซึ่งทิฏฐุปาทาน แต่ไม่อาจบัญญัติการรอบรู้ซึ่งศีลพตุปาทาน และไม่อาจบัญญัติการรอบรู้ซึ่งอัตตวาทุปาทาน ภิกขุทั้งหลายมีสมณพราหมณ์อีกบางพวกซึ่งปฏิญาณตัวว่าเป็นผู้กล่าวการรอบรู้ซึ่งอุปทานทั้งปวง แต่สมณพราหมณ์เหล่านั้นหาได้บัญญัติการรอบรู้ซึ่งอุปทานทั้งปวงโดยชอบไม่ คือเขาบัญญัติได้แต่การรอบรู้ซึ่งกามุปาทาน บัญญัติได้แต่การรอบรู้ซึ่งทิฏฐุปาทาน และบัญญัติได้แต่การรอบรู้ซึ่งศีลพัตุปาทาน แต่ไม่อาจบัญญัติการรอบรู้ซึ่งอัตตวาทุปาทาน ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่รู้จักฐานะอันหนึ่งนี้ตามที่เป็นจริง เพราะเหตุนั้นสมณพราหมณ์เหล่านั้นทั้งที่ปฏิญาณตัวว่าเป็นผู้กล่าวการรอบรู้ซึ่งอุปทานทั้งปวง ก็หาได้บัญญัติการรอบรู้ซึ่งอุปทานทั้งปวงโดยชอบไม่ คือเขาบัญญัติได้แต่การรอบรู้ซึ่งกามุปาทาน บัญญัติได้แต่การรอบรู้ซึ่งทิฏฐุปาทาน และบัญญัติได้แต่การรอบรู้ซึ่งศีลพัตุปาทาน แต่ไม่อาจบัญญัติการรอบรู้ซึ่งอัตตวาทุปาทานแล